บางครั้งการเติบโตก็ไม่จำเป็นต้องวัดกับใคร แค่วัดกับใจของตัวเองก็พอ นิทานเรื่องต่อไปนี้ เป็นเรื่องของต้นอ่อนเล็กๆที่เกิดมาในป่ากว้าง ท่ามกลางต้นไม้สูงตระหง่าน มันทั้งตัวเล็กจนไม่มีใครสังเกตเห็น แต่มันก็ยังคงเติบโตในแบบของมันเอง กาลครั้งหนึ่ง ณ ป่าใหญ่ที่แสงแดดลอดลงมา ท่ามกลางใบไม้สลับซับซ้อน มีต้นไม้สูงใหญ่เต็มไปหมด แต่ใต้พุ่มไม้เงียบสงบ มีต้นอ่อนเล็กๆกำลังค่อยๆงอกขึ้นจากผืนดิน ทุกวันมันเงยหน้ามองต้นไม้สูง และอดไม่ได้ที่จะคิดว่า เมื่อไหร่เราจะสูงได้แบบนั้นบ้างนะ วันแล้ววันเล่า ฝนตกแดดออกหรือลมพัดแรง ต้นอ่อนเล็กๆต้นนั้นก็ยังค่อยๆเติบโตขึ้นมาทีละน้อย บางครั้งมันก็ถูกใบไม้ใหญ่หล่นทับ บางครั้งก็มีเศษดินกระเด็นใส่ แต่ต้นอ่อนก็ยังไม่หยุดเติบโต วันหนึ่ง มีเมล็ดอีกเมล็ดหนึ่งหล่นลงมาใกล้ๆ มันเติบโตเร็วมาก สูงกว่าและเปล่งประกายกว่า ต้นอ่อนน้อยเริ่มรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง แต่แล้ววันหนึ่ง สายลมเย็นพัดผ่านมาพร้อมเสียงจากต้นไม้ใหญ่ที่เฝ้ามองมันตลอดมา
เจ้าเติบโตในแบบของเจ้า รากของเจ้าลึกกว่าที่เจ้าเห็น และวันหนึ่งเจ้าจะยืนหยัดได้แม้ในวันที่ลมแรงที่สุดก็ตาม
ต้นอ่อนน้อยได้ฟังแล้วก็ยิ้มบางๆให้กับตัวเองและดิน พร้อมส่งรากลึกลงไปทีละนิด การเติบโตของแต่ละคนไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน บางคนงอกงามอย่างรวดเร็ว บางคนเติบโตอย่างมั่นคง ขอแค่เราไม่หยุดดูแลรากของตัวเอง ต้นไม้ในแบบของเราก็จะผลิบานในเวลาที่เหมาะสมเสมอ หากคุณยังรู้สึกว่าเติบโตช้า แค่อย่าหยุดหยั่งรากไปเรื่อยๆก็พอ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งหน้านะ เซเรรินจะรอฟังเสียงหัวใจของคุณเสมอ